กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันครับเมื่อนี้เป็นเสาร์ของวันที่ 8 ครับ เมษายน 2567 นะครับ เป็นเสาร์วันที่สดใสอีกวันหนึ่งนะครับของคุณพ่อคุณแม่ ให้มาพบแต่สิ่งดีๆ เช้าของวันใหม่นะครับ เอาครับเมื่อนี้นะครับ มาพบมาเจอกับแอดวิไล ครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับใกล้ปีใหม่ไทยเข้ามาแล้วครับมื้อนี้เป็นวันที่ 8วันมหาสงกรานต์นะครับ ครับมาพบมาเจอกันเช้านี้นะครับได้มาแล้วนะครับ แนวทางนะครับ ถือว่าเป็นนางเอกทางช่องของเฮา นั่นคือแนวทางของป้ามนนะครับ 16 เมษายนครับ 2567 กับแนวทางตัวเลขของป้ามนนะครับ วันนี้ สิเดินต่อเนื่องบอครับงวดที่ผ่านมา 90 ตรงๆวิ่ง 9 นะครับ แนวทางของป้ามนเป็นบนลังนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตาม เป็นขาประจำก็คือสิรู้กันดีนะครับ เอาครับมื้อนี้นะครับได้มาแล้วนะครับบลอชานะครับได้มาปุ๊บปล่อยปั๊บนะครับ ให้ FC ทางช่องคุณพ่อคุณแม่ได้หาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ตั้งแต่เนิ่นๆกันเลย เดี๋ยวก่อนสิหาบ่ได้นะครับ แต่ว่าตัวเลขแนวทางของป้ามนงวดนี้นะครับสิถูกอกโดนใจกันบ่ แล้วก็ขอให้ตัวเลขแนวทางครับของป้ามนเดินต่อเนื่องไปอีก นะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮาได้มีโชคมีลาภกัน ได้มีเงินพาลูกพาหลานไปเที่ยวช่วงปีใหม่ไทย เทศกาลสงกรานต์กันนะครับ นี่คือในการทำงานนะครับของแอดวิไลนะครับ อยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกันทุกทุกท่านนะครับ จังดันดนหาแนวทางตัวเลขจากสำนักต่างๆ ครับบ่ว่าสิเป็นสำนักเก่า หรือสำนักใหม่นะครับ หามาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน เอาครับพูดจามาพ่อสมควรนะครับพูดคุยกันไปเบื้องภาพบรรยากาศ ช่วงเช้าๆนะครับ ดอกคูณกำลังเหลืองอารามนะครับนี่ครับต้นคูณ อยู่หน้าบ้านแอดวิไลเองนะครับกำลังเริ่มออกดอกกำลังเหลืองสะพังแล้วนะครับ ก็เป็นจังซี่ทุกปีนะครับ เอาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับของป้ามนนะครับ นำกัน งวดประจำวันที่ 16 เมษายน คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นช่วงแอดวิไล เขียนตัวเลขแนวทางนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ก็เขียนตามเลยนะครับ เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางพร้อมๆกันครับ ในครับก่อนสิไปเบิ่งของใหม่นะครับของวันที่16เข้ามาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับเอามา เป็นหลักฐานให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับแนวทางป้ามนครับ งวดที่ผ่านมา1เมษายน2567นะครับ วิ่งบนล่าง6กับ9นะครับป้ามนเด่นไปที่9แนวทางนะครับ90ตรงๆนะครับ90ตรงๆกันเลยนะครับแนวทางบนล่างนะครับแนวทางของป้ามน ถือว่าเป็นนางเอกทางช่องเฮาเลยนะครับช่วงนี้ เดินดีมาตลอดนะครับ สำหรับแนวทางของป้ามนครับ เอาครับ เฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับงวดประจำวันที่ครับ16นะครับ16เมษายน ป้ามนสิได้ตัวใดนะครับฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นช่วงแอดวิไลเขียนอยู่นี่นะครับเขียนตามเลยก็ได้นะครับ วันที่16เมษายนนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ อากาศร้อนแต่เช้าอีกแล้วนะครับ เช้าของวันที่8ครับมื้อนี้อากาศร้อน ป้ามนนะครับ16เมษายนงวดนี้นะครับ จังได้ก็ให้แนวทางเดินต่อเนื่องเด้อครับ แอดวิไลอยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน ได้มีเงินมีทองได้พาลูกพาหลานไปเที่ยวนะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์ เอาครับคุณพ่อคุณแม่นะครับเป็นบนบวกล่างเหมือนเดิม แนวทางของป้ามนนะครับ เขียนแป๊บเดียวคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามแอดวิไลเลยก็ได้ วันนี้นะครับป้ามนเลขวิ่งนะครับให้ระวังเลย2ตัวมาให้เห็นแน่นอน1ตัวมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เลขวิ่งครับ วิ่งไปที่3กับ0โอ้3มาแห้งเด้อครับ FC งวดนี้3ถือว่ามาแห้งชนกันหลายสำนักขนาด FC จับตาเบิ่งนะครับสิเป็น3หยังแค่นั้น เฮาล่อเอาจากสำนักเด็ดๆดังๆมาจับใส่กัน ถือว่า3มาแห้งครับเจป้ามนกับมา3กับ0นะครับ เฮามาเบิ่งจับคู่กันนะครับจับคู่ คู่แรกครับ 73 83มี FC คอมเมนต์มาว่านะครับให้แอดวิไลเขียนตัวใหญ่ๆโอ้ ว่ามันใหญ่สุดแล้วครับ FC <laughs> ใส่ขยายใส่แว่นขยายเอาเด้อครับนึกว่าแอดวิไลเขียนใหญ่คักแล้วนะครับ เขียนตัวใหญ่อยู่นะครับ FC 07 73 83 53 07นะครับ08เขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น08 05ว่ามันตัวใหญ่อยู่เด้อครับ FC คุณแม่ งวดนี้ป้ามนนะครับมีตัวระวังพร้อมตัวระวังคือ ตัวระวังคือ30นี่คือตัวระวังนะครับ FC เดี๋ยวแคปหน้าจอ ตัวระวังนะครับเลขวิ่งนะครับป้ามนนะครับ FC สิถามว่าเด่นตัวใดเลขวิ่งเด่นไปที่3 0เป็นตัวรอง นะครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับ FC คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอ ตัวน้อยอยู่บ่ FC แอดวิไลว่ามันแอดวิไลเขียนตัวใหญ่แล้วนะครับ มี FC คอมเมนต์หนึ่งอยู่ว่าเขียนตัวใหญ่ๆแน่มองบ่เห็น <laughs> แอดวิไลว่ามันแอดวิไลเขียนตัวใหญ่อยู่นะครับเอาแคปหน้าจอกันนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นแอดวิไลสิทวนตัวเลข ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเอาป้ามนครับ16เมษายน2567ครับแนวทางเป็นบนล่างครับแนวทางของป้ามนนะครับงวดที่ผ่านมา สคริปต์ก็เอาให้เบิ่งแล้วนะครับ วิ่งไปที่3กับ0นะครับเลขวิ่ง บนล่าง3กับ0เลขวิ่งป้ามนเด่นไปที่3 0เป็นตัวรองนะครับ แนวทางชุดประกบคู่ครับมี6ชุด7กับชุดระวังนะครับก็คือ คู่แรกครับ73 83 53 07 08 05ตัวระวังคือ30บ่แน่ บางเทียบางที่แนวทางของป้ามนเลขวิ่งกอดคอกันมาครับคือตัวระวังคือ30นะครับ ตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแอดวิไลทวนตัวเลขให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยหวังว่า FC ในคลิปนี้ของป้ามนนะครับคือสิเดินต่อเนื่อง นะครับงวด16เมษายนให้ FC ทางช่องครับอยู่ดีมีแห้งโศกๆมันๆร่ำรวยกันสุขุสุขคนให้มีเงินเที่ยวเทศกาลสงกรานต์แบบสนุกสนานไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ